ขออนุญาตถามนิดนึงทริปล่าสุดที่ไปมัลดีฟส์เห็นกลับมาแล้วก็โพสต์ร่ายยาวเลย
อ๋อครับผม
เล่านิดนึงพี่
ไม่ยอมถ่ายรูปให้เลย ถ่ายรูปให้เฉพาะวันแรกวันเดียวพูดเลย
เออ
คืออย่างนี้ฮะก็คือว่าพวกเราเองอะครอบครัวเราอะฮะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากหรอกแต่ว่าเรารู้สึกว่าการเลี้ยงเด็กเนี่ยมันยากนะ แล้วทำยังไงจะเข้าไปถึงจิตใจเขาได้อะวิธีเดียวก็คือเดี๋ยวเราลองไปใช้เวลากับเขาเยอะๆอะไรเงี้ยคือบ้านเราก็จะมีพี่เลี้ยง นะฮะแต่เราก็พี่เลี้ยงก็ช่วยดูแลเป็นอย่างดีแหละแต่เรารู้สึกว่ามันยังไม่ถึงใจไงเรายังไม่เข้าไปอยู่ในหัวใจเขาก็เลยแบบเฮ้ยเอ๋เราลองไปเที่ยวกันโดยไม่ต้องมีใครเลยไหมอะไรเงี้ย
อืม
คือทุกๆคนช่วยเราด้วยความรักอะถูกต้องแล้วแต่ว่าเราอยากจะลองหาวิธีของเราเองดูบ้างที่เป็นแบบครอบครัวของเราแล้วก็เลยนัดกันไป
อืม
ก็อย่างที่บรรยายครับก็คือก็ตอนแรกก็นึกว่าจะทะเลาะกันถึงขั้นคุยว่ากลับมาเนี่ยอย่าหย่านะเอ๋ขอร้องนะกลับมาเนี่ยอย่าหย่ากันนะ
ทำไมคะมันขัดใจอะไรยังไงคะมัน
ต้องตกลงกันไปก่อน
เออ
ไม่ก็คือไม่เคยไปโดยที่ไม่มีคนอื่นช่วยเลย
ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่ก็จะไปก็จะมีคุณยายบ้างล่ะก็จะมีเพื่อน
ค่ะ อืม
หรือจะเป็น มีพี่เลี้ยงบ้างล่ะอะไรอย่างเงี้ยจะมีตัวช่วยล่ะคือจะเป็นบ้านสายขี้เกียจอะนึกออกไหมจะต้องหาตัวช่วยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
แต่เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราค้นพบว่าเด็กไม่ได้ต้องการอยู่กับใครเลยนะเขาต้องการอยู่กับพ่อกับแม่
ค่ะ อืม
จริงๆจริงๆแล้วมันเราแบบรู้สึกว่าพอเราได้ moment นั้นกลับมามันรู้สึกว่าแม้กระทั่งตัวเขาเองอ่ะเขาก็ไม่ได้ต้องการใครแล้วไงเขาก็ต้องการเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเราต้องการเขาแบบนี้ด้วยก็กลายเป็นว่าเรา
อืม
Wi-Fi เราเชื่อมกันอ่ะเข้าใจไหมบลูทูธเราสื่อหากันได้
อืม
คือไม่คือจะบอกว่าคือพี่ป๋ออะเขาจะมีคำพูดตลอดเวลาว่าเอ๊ะทำไมแบบลูกไม่ติดเขาอะไรอย่างเงี้ยทำไมลูกแบบ เอาแต่คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เอ๋ว่าอันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เขากับลูก สานสัมพันธ์กันแล้วก็
อืม
ทำให้เขา ได้ล้างก้นลูกได้อาบน้ำได้คือทำอะไรในสิ่งที่เขาไม่ทำดีใจมากที่
อืม
พี่ยอมทำแล้วก็คือปลดความกลัวออกเพราะเขาคิดว่าเขาทำไม่ได้อะไร
อืม อืม
เหมือนหลายคนได้อ่านก็แบบได้ข้อคิดจากพี่แบบ
คือผู้ชายจะชอบคิดว่าตัวเองต้องทำงานแบบเอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคืองานไองานอย่างอื่นอย่างเช่นอาบน้ำก็จะมีคนช่วยทำไงเราก็ไม่ได้ทำเลยแต่พอไปที่นู่นมันไม่มีใครช่วยไง
อืม
คือเอ๋ก็ต้องดูคนหนึ่งเราก็ต้องดูอีกคนหนึ่งเดี๋ยวพี่อาบน้ำนะเดี๋ยวเอ๋จับน้องแต่งตัว
อืม
มันก็เลยต้องทำงานเป็นทีมเวิร์กแม้กระทั่งผมกับเอ๋เองนะ ความสัมพันธ์เราก็ดีขึ้นเพราะว่าเราทำงานเป็นทีมมากขึ้น
ค่ะ
เมื่อก่อนเราต่างคนต่าง bossy ใส่กันอะเอ้ยนี่พี่ทำนี่เดี๋ยวหนูจะทำอันนี้เดี๋ยวนี้ตอนพอไปที่นู่นอ่ะกลับกลายเป็นว่าต้องช่วยกัน
ใช่
เฮ้ยเอ๋เดี๋ยวเอ๋เป่าผมนะเดี๋ยวพี่เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเอ๋แปรงฟันนะเฮ้ยเดี๋ยวพี่เอาลูกนอนมันกลายเป็นว่าเราทำงานเป็นทีมมากขึ้น ไม่ได้หมายความว่า กลายเป็นว่าการที่เรามีคนเยอะๆมันไม่ได้ว่าดีนะ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีแต่ว่ามันไม่ได้ดีที่สุด คือเด็กต้องการพ่อแม่
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คำถามทำไมไม่ถ่ายรูปให้
ไม่วันแรกคือแบบหนักไหมครับพี่ป๋อตอนที่
เออ
ไม่หนักเลย
เลย น้องๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้มันคือมันเป็นสิ่งที่พี่ก็ทำได้นะแต่พี่ก็เลือกที่จะไม่ทำ
คือเราคุยกันก่อนจริงๆเราคุยกันก่อนแล้วว่าเอ้ยเราต้องแบบห้ามทะเลาะกันทะเลาะได้แต่ต้องจบให้เร็วเราก็ต้องคุยกับลูกว่าถ้าอยากไปเที่ยวโดยที่แบบมีแค่เนี้ยต้องช่วยเหลือเราด้วยนะต้องแบบดูแลตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย ฟาร์ม ฟาร์มรอก่อนครับแป๊บนึงโอเค
ซึ่งเขาก็เขาเข้าใจนะคือลูกอ่ะเขาเข้าใจเขาก็กินข้าวเองทำช่วยทุกอย่างไปตักอาหารคือแบบเขาก็เข้าใจใช่ใช่
ก่อนหน้านี้คนก็คิดว่าถ้าเกิดพี่ป๋อไม่บรรยายภาพนั้นนะคนก็คิดว่าขัดใจเพราะพี่เอ๋แต่งตัวเซ็กซี่เพราะว่าไปทะเลมัลดีฟส์ทั้งทีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ลำบาก ไม่มีใครถ่ายรูปให้
นี่แหละ
ใส่ชุดว่ายน้ำไม่มีใครถ่ายรูปให้เพราะว่าพี่มัวแต่เล่นน้ำกับลูกไงคือมันไปกันแค่นี้ไงเขาก็ต้องพยายามให้พนักงานรีสอร์ทถ่ายให้บ้างอะไรบ้าง
ลูกถ่ายให้ ไม่ใช่ก็ให้ลูกถ่ายให้ไงคือพี่ป๋ออะเขาจะเป็นคนขวางเองนิดนึงว่าทำไมไปเที่ยวต้องถ่ายรูปเก็บไว้ในความทรงจำได้ไหมบอกพี่เป็นคนเดียวในโลกที่คิดแบบนี้เพราะทุกคนถ่ายหมดถูกปะเวลาไปเที่ยวก็ถ่ายหมด
อะไร
อย่างรูปสี่คนนะครับใครถ่ายให้อะไร
พนักงานโรงแรม
ทำไมเราไม่อยากถ่ายให้พี่เอกหรือว่ายังไงห่วงหรือว่าไงครับพี่ป๋อ
หวังอยากดูคนเดียวพี่หรือไง
วันๆไม่ทำอะไรถ่ายแต่รูปอ่ะ
อยากเก็บไว้ไปเที่ยวเลยไง
ก็ถ่ายกับถ่ายรูปลูกแล้วตัวเองอะที่ตัวเองก็ถ่ายถูกปะบอกเอถ่ายให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่ทำนั่นทำนี่ถ่าย
สี่คนถ่ายยากครับรูปนั้นนะครับ
ยากเพราะมันร้อนเนาะบางทีสี่คนเนี่ยโอ้โหเหมือนจับปูใส่กระด้ง
พอตากแดดปุ๊บไม่เอาละไม่เอาละไม่เอาละอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
น้องๆให้ความร่วมมือไหมครับ
แต่ว่า ก็โอเคนะครับคือจริงๆมันก็ไม่ได้แย่เพียงแต่ว่าคือสี่คน มันจะยากหน่อย คือมันไหนจะเฟรมมันจะเยอะวุ่นวายหมดเลยถ้ามันเฟลเซลฟี่มันจะง่ายไง
เห็นน้องเหมือนพลิกตีลังกาขาชี้
เขาเป็นอย่างนั้นเขาชอบ
เรียกว่า
เขา
ทริปนี้ผ่านฉลุย
เป็นทริปที่ไม่ง่ายแต่ว่าไม่ได้ยากมากเหมือนกับที่เรากลัวเราเป็นทริปแห่งความกลัวจริงๆ
ดีใจมากที่พี่ป๋อยอมออกไปเที่ยวเพราะเขาชอบอยู่บ้านเราอยากไปเที่ยวเพราะเราอยู่บ้านบ่อยเขาไม่ค่อยอยู่บ้านอยากจะอยู่บ้านไงทำงานเยอะเขายอมไปเที่ยวโอ้โหกราบเลยเนี่ย
พี่ป๋อกับทริปเนี้ยมันให้อะไรเรามั่งเพราะว่าเราปลดล็อกตัวเองได้หลายเรื่องมากแม้กระทั่งแบบไม่ค่อยจะออกเที่ยวการเลี้ยงดูลูกอะไรอย่างเงี้ย
คือมันหลายอย่างนะคือจริงๆมีเวลาสักชั่วโมงมาละว่ามันเยอะมากเลยคือจริงๆครอบครัวเราอะมันเหมือนจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะแต่ว่าจริงๆอะพวกเราอะก็ต้องต่างคนต่างทำงานเอ๋ก็ต้องทำงานเอ๋ก็เหนื่อยในมุมของเขาเขาต้องดูแลลูกเขาต้องอะไรเราก็ไปทำงานของเราเราก็เหนื่อยในมุมของเราเด็กๆไปเรียนหนังสือเด็กๆก็เหนื่อยในมุมของเขาทุกคนเหนื่อยหมดเลยกลายเป็นว่าเวลาในครอบครัวจริงๆอะ มันจะมีให้กันและกันน้อยมากเพราะทุกคนต้องมีหน้าที่ของตัวเองทั้งนั้น ก็กลายเป็นว่า เฮ้ยเราก็ต้องหาคนมาช่วยพอหาคนมาช่วยมันกลายเป็นว่าสิ่งที่ควรจะต้องทำมันไปได้แต่ความสัมพันธ์ห่างเหิน เข้าใจไหมเพราะลูกก็ต้องไปเรียนหนังสือพ่อก็ต้องไปทำงานแม่ก็ต้องไปดูลูกแล้วแม่ต้องไปทำงานมันกลายเป็นว่าเหมือนจะดูดีนะแต่มันก็มีช่วงที่มันแบบห่างเหินเราก็เลยพยายามจะดึงตรงเนี้ยกลับมาหากันให้ได้นะมากระชับความสัมพันธ์ว่าเฮ้ยทำยังไงที่เราจะรู้สึกเหมือนกันเราจะรู้สึกแบบเดียวกันซึ่งก็ทริปนี้ก็ถือว่าดีนะถือว่าเราได้นั่งคุยกันในห้องน้ำตอนที่ลูกนอนเงี้ยเพราะว่าห้องมันมีอยู่ห้องเดียวไงลูกหลับในห้องน้ำเฮ้ยลูกหลับในห้องเฮ้ยเราเอาลูกหลับที่ไหนวะ
เข้าใจผิดแล้วอ่ะ เข้าใจผิดแล้ว
เราเอาลูกหลับในห้องนอนเราก็ต้องปิดไฟถูกไหมมันก็จะมีแค่ห้องน้ำ ตอนประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม
สวีทเวอร์นะ
เราก็ได้ไปคุยอยู่แค่ในห้องน้ำเราไม่ได้คุยกันเบาๆอะไรเงี้ยก็ได้มีโอกาสได้คุยกันมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็ถือว่าดี ไม่ได้หวานอะไรมากแต่ความสัมพันธ์ดีขึ้นครับ
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ